เศรษฐกิจนั้นทำงานคล้ายกับเครื่องจักรที่เรียบง่าย แต่หลายคนกลับไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยกับหลักการทำงานของมัน ซึ่งนำไปสู่ปัญหาและความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจที่ไม่จำเป็น ผมรู้สึกถึงความรับผิดชอบอย่างลึกซึ้ง ที่จะแบ่งปันแม่แบบทางเศรษฐกิจที่เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริง แม้ว่ามันอาจจะดูไม่เหมือนใคร แต่มันได้ช่วยให้ผมสามารถคาดการณ์และรับมือกับวิกฤตการณ์ทางการเงินโลกได้ และมันยังคงใช้งานได้ดีมานานกว่า 30 ปี องค์ประกอบพื้นฐาน ธุรกรรมและตลาด แม้ว่าเศรษฐกิจจะดูซับซ้อน แต่หลักการทำงานของมันนั้นเรียบง่าย และเป็นระบบเมคานิก เชิงกลอย่างยิ่ง มันประกอบด้วยชิ้นส่วนไม่กี่อย่าง และธุรกรรมจำนวนมหาศาลที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีแรงขับเคลื่อนหลักคือ ธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์สร้างพลังสำคัญ 3 อย่างที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ การเติบโตของผลิตภาพ หรือ productivity growth วัฏจักรหนี้ระยะสั้น หรือ short term debt cycle วัฏจักรหนี้ระยะยาว หรือ long term debt cycle เราจะมาดูว่าพลังทั้ง 3 นี้ทำงานร่วมกันอย่างไร เพื่อสร้างแม่แบบที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเข้าใจการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจ เรามาเริ่มจากส่วนที่ง่ายที่สุดของเศรษฐกิจ ธุรกรรม ธุรกรรมคือการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ซื้อที่ใช้เงินสดหรือเครดิต เพื่อแลกกับสินค้า บริการ หรือสินทรัพย์ทางการเงิน ทุกครั้งที่คุณซื้อกาแฟ คุณก็สร้างธุรกรรมขึ้นมา ทุกๆ ธุรกรรมที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ รวมกันเป็นเศรษฐกิจทั้งหมด เครดิตสามารถใช้จ่ายได้เหมือนเงิน ดังนั้นเมื่อเรารวมการใช้จ่ายที่มาจากเงินและเครดิตเข้าด้วยกัน เราก็จะได้การใช้จ่ายทั้งหมด การใช้จ่ายทั้งหมดนี้แหละที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เมื่อนำการใช้จ่ายทั้งหมดมาหารด้วยจำนวนสินค้าที่ขาย เราก็จะได้ราคา และนั่นก็คือทั้งหมดของธุรกรรม มันคือหน่วยก่อสร้างของเครื่องจักรทางเศรษฐกิจ และทุกวัฏจักรในเศรษฐกิจก็ล้วนแต่ถูกขับเคลื่อนด้วยธุรกรรมทั้งสิ้น ตลาด คือการรวมตัวกันของผู้ซื้อและผู้ขายที่ทำธุรกรรมสำหรับสิ่งเดียวกัน เช่น ตลาดข้าวสาลี ตลาดรถยนต์ และตลาดหุ้น และเศรษฐกิจก็คือผลรวมของธุรกรรมทั้งหมดในทุกตลาด ผู้คน ธุรกิจ ธนาคาร และรัฐบาล ล้วนแต่มีส่วนร่วมในธุรกรรมเหล่านี้ รัฐบาลกลางและธนาคารกลาง ผู้ซื้อและผู้ขายรายใหญ่ที่สุดคือรัฐบาล ซึ่งประกอบด้วยสองส่วนสำคัญ คือรัฐบาลกลางทำหน้าที่เก็บภาษีและใช้จ่ายเงิน ธนาคารกลางจะแตกต่างจากผู้ซื้อและผู้ขายรายอื่น เพราะมีอำนาจควบคุมปริมาณเงินและเครดิตในระบบเศรษฐกิจ โดยการกำหนดอัตราดอกเบี้ย และพิมพ์ธนบัตรใหม่ขึ้นมา ด้วยเหตุนี้ ธนาคารกลางจึงเป็นผู้เล่นสำคัญในการไหลเวียนของเครดิต เครดิต หัวใจสำคัญของระบบเศรษฐกิจ เครดิตคือส่วนที่สำคัญที่สุด และอาจเข้าใจยากที่สุดของระบบเศรษฐกิจ มันสำคัญเพราะมันเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุด และมีความผันผวนสูงที่สุด เมื่อผู้กู้ต้องการซื้อสิ่งที่ไม่สามารถจ่ายได้ในตอนนี้ เช่นบ้านหรือรถยนต์ และผู้ให้กู้ต้องการทำให้เงินของพวกเขางอกเงย เครดิตจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุเป้าหมายได้ ผู้กู้สัญญาว่าจะชำระคืนเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ย เมื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ การกู้ยืมจะเพิ่มขึ้นเพราะมีราคาถูก และเมื่อผู้ให้กู้เชื่อมั่นในคำสัญญา เครดิตก็จะถูกสร้างขึ้นในอากาศเลย ทันทีที่เครดิตถูกสร้างขึ้น มันจะกลายเป็นหนี้ทันที หนี้เป็นทั้งสินทรัพย์ของผู้ให้กู้ และหนี้สินของผู้กู้ เมื่อผู้กู้ชำระคืน หนี้สินและสินทรัพย์ก็จะหายไป และธุรกรรมก็เสร็จสิ้น ทำไมเครดิตถึงสำคัญมากล่ะ เพราะเมื่อผู้กู้ได้รับเครดิต เขาสามารถเพิ่มการใช้จ่ายได้ และการใช้จ่ายนี้เองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ลองคิดดูสิ ทุกๆ ดอลลาร์ที่คุณใช้จ่ายคือรายได้ของคนอื่น และทุกๆ ดอลลาร์ที่คุณได้รับก็คือการใช้จ่ายของคนอื่น เมื่อรายได้ของคนคนหนึ่งเพิ่มขึ้น ผู้ให้กู้ก็ยินดีที่จะให้เครดิตมากขึ้น เพราะผู้กู้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น นั่นหมายความว่า รายได้ที่เพิ่มขึ้นนำไปสู่การกู้ยืมที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนำไปสู่การใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น และเนื่องจากการใช้จ่ายของคนหนึ่งเป็นรายได้ของคนอื่น วงจรนี้จึงดำเนินต่อไปและสร้างวัฏจักรเศรษฐกิจ การเติบโตของผลิตภาพและวัฏจักรหนี้ ในระยะยาว คุณภาพชีวิตของเราขึ้นอยู่กับการเพิ่มขึ้นของผลิตภาพ ยิ่งเราผลิตได้มากเท่าไหร่ เราก็จะได้รับมากขึ้นเท่านั้น แต่ในระยะสั้นเครดิตมีบทบาทสำคัญมากกว่า เพราะมันทำให้เราบริโภคได้มากกว่าที่เราผลิตเมื่อเรากู้ยืม และบังคับให้เราบริโภคน้อยกว่าที่เราผลิตเมื่อเราชำระหนี้ และนี่คือเหตุผลที่มันสร้างวัฏจักร วัฏจักรหนี้ระยะสั้น กินเวลาประมาณ 5-8 ปี วัฏจักรหนี้ระยะยาว กินเวลาประมาณ 75-100 ปี สาเหตุที่ทำให้เกิดวัฏจักรนี้ไม่ใช่เพราะกฎหมายหรือนโยบาย แต่มาจากธรรมชาติของมนุษย์ เครดิตก็เหมือนกับการดึงการใช้จ่ายในอนาคตมาใช้ก่อน เมื่อเรากู้ยืม เรากำลังสร้างช่วงเวลาในอนาคตที่เราจะต้องใช้จ่ายน้อยกว่าเพื่อชำระหนี้ และนี่คือเหตุผลที่มันสร้างวัฏจักร วัฏจักรหนี้ระยะสั้น เมื่อเศรษฐกิจขยายตัว การใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น และเมื่อการใช้จ่ายและรายได้เพิ่มขึ้นเร็วกว่าการผลิตสินค้า ราคาก็จะสูงขึ้น เราเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อ เพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อ ธนาคารกลางจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งทำให้การกู้ยืมมีราคาแพงขึ้น การใช้จ่ายชะลอตัวทำให้รายได้ลดลง และเศรษฐกิจเข้าสู่ช่วงภาวะถดถอย หากภาวะถดถอยเสียรุนแรง ธนาคารกลางจะลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้ง ทำให้การกู้ยืมและการใช้จ่ายกลับมาเพิ่มขึ้น และเข้าสู่ช่วงขยายตัวอีกครั้ง วัฏจักรนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ไปเป็นทศวรรษ
โดยที่จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของแต่ละวัฏจักรจะจบลงด้วยหนี้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมนุษย์มีแนวโน้มที่จะกู้ยืมและใช้จ่ายมากกว่าที่จะชำระหนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่นำไปสู่วัฏจักรหนี้ระยะยาว วัฏจักรหนี้ระยะยาวและการปรับลดหนี้ ในช่วงหลายทศวรรษ ภาระหนี้จะเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ ผู้คนยืมเงินจำนวนมหาศาลเพื่อซื้อสินทรัพย์ทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น เกิดภาวะฟองสบู่ขึ้น แต่สถานการณ์นี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ตลอดไป เมื่อภาระหนี้หนักจนเกินไป การชำระหนี้จะเริ่มเติบโตเร็วกว่ารายได้ทำให้ผู้คนต้องลดการใช้จ่าย รายได้ลดลง และทำให้ความน่าเชื่อถือในการกู้ยืมลดลงด้วย วงจรจะพลิกกลับ นี่คือจุดสูงสุดของวัฏจักรหนี้ระยะยาว ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2008 สำหรับสหรัฐและยุโรป และในปี 1989 สำหรับญี่ปุ่น เมื่อถึงจุดนี้ เศรษฐกิจจะเริ่มเข้าสู่ช่วงการปรับลดหนี้ หรือ Deleveraging ซึ่งผู้คนจะลดการใช้จ่าย รายได้ลดลง เครดิตหายไป ราคาของสินทรัพย์ตกต่ำ และตลาดหุ้นพังทลาย มันดูเหมือนกับภาวะถดถอย แต่ต่างกันตรงที่อัตราดอกเบี้ยไม่สามารถช่วยได้ เพราะมันต่ำมากอยู่แล้ว และอาจจะอยู่ที่ 0%ด้วยซ้ำไป 4 แนวทางในการแก้ไขการปรับลดหนี้ มี 4 วิธีที่ใช้ในการจัดการกับภาระหนี้ที่สูงเกินไป 1. ลดการใช้จ่าย หรือ austerity ผู้คนและรัฐบาลจะลดการใช้จ่ายเพื่อชำระหนี้ แต่วิธีนี้มักจะทำให้รายได้ลดลงเร็วกว่าหนี้ที่ชำระทำให้ภาระหนี้ยิ่งแย่ลง 2. ลดหนี้ผ่านการผิดนัดชำระและปรับโครงสร้าง ผู้กู้หลายคนไม่สามารถชำระหนี้ได้ทำให้ผู้ให้กู้ต้องยอมปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ได้เงินคืนบางส่วนดีกว่าไม่ได้เลย ซึ่งเป็นกระบวนการที่เจ็บปวด และทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ 3. การกระจายความมั่งคั่ง รัฐบาลจะเพิ่มภาษีกับคนรวย เพื่อนำมาใช้จ่ายในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการช่วยเหลือผู้ว่างงานทำให้เกิดความตึงเครียดทางสังคม 4. ธนาคารกลางพิมพ์เงินใหม่ วิธีนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ธนาคารกลางจะพิมพ์เงินใหม่เพื่อซื้อสินทรัพย์ทางการเงิน และพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งช่วยเพิ่มราคาสินทรัพย์ และเพิ่มความน่าเชื่อถือของผู้กู้ หากผู้กำหนดนโยบายสามารถสร้างความสมดุลระหว่างวิธีการลดหนี้ทั้ง 4 แบบนี้ได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า การปรับลดหนี้ที่งดงาม หรือ beautiful Deleveraging ในช่วงนี้หนี้จะลดลงเมื่อเทียบกับรายได้ การเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นบวก และภาวะเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และในที่สุด การเติบโตของรายได้จะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของหนี้ที่สะสมไว้ทำให้เศรษฐกิจกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง บทสรุป เศรษฐกิจมีความซับซ้อนมากกว่าแม่แบบนี้เล็กน้อย แต่การเข้าใจหลัก 3 อย่างนี้ จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมว่าเราอยู่ที่ไหน และกำลังจะไปที่ไหน สุดท้ายนี้ ขอสรุป 3 คำแนะนำสำคัญจากบทเรียนนี้ ข้อแรก อย่าปล่อยให้หนี้เพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ ข้อ 2 อย่าปล่อยให้รายได้เพิ่มขึ้นเร็วกว่าผลิตภาพ ข้อ 3 พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเพิ่มผลิตภาพของคุณ เพราะในระยะยาวแล้วนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่เป็นคำแนะนำที่เรียบง่ายสำหรับทุกคน และสำหรับผู้กำหนดนโยบาย และมันเป็นแม่แบบที่ได้ผลดีมามากสำหรับผมหวังมันจะช่วยให้คุณเข้าใจเศรษฐกิจได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน